สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี๋ Thunderbike นะครับ วันนี้ครับพี่ตี๋จะพาทุกท่านครับ มาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Benelli BN หกร้อย ไอ นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สภาพสวยใสคันนี้กันครับ แต่ก่อนที่จะมารีวิวนะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่ร้าน Thunderbike พระราม ห้า จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คัน ร้านพี่ตี๋ครับการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันครับ เราไม่มีกรอไมล์นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญครับเรามีบริการหลังการขายเรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคันนะครับหนึ่งเดือนเต็ม เอาละครับเดี๋ยวพี่ตี๋จะพาไปชมว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่ครับผมไปชมมาเลย รถคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับวิ่งมานี่ครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรแท้นะครับ ของแต่งมีอะไรบ้างนี่ครับกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG นะครับแล้วก็นี่ครับมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับปลอกแฮนด์เดิมนะครับประกับไฟฟ้าเดิม แผงคอบนล่างเดิมสวยนะครับคันนี้ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะฮะ นะครับปั๊มเบรกบนครับจาก Adelin นะครับนี่นะฮะมา คันนี้กุญแจนะครับให้มาหนึ่งดอกนะครับ สีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับ นี่ครับรถสภาพสวยมากนะครับนี่เบาะนั่ง นะครับเบาะนั่งหนังแต่งนะครับเดินด้ายสีแดงนะครับสวยงามนะครับคันนี้มีที่จับด้านหลังมาให้ด้วยนะครับต้องบอกว่าเยี่ยมมากๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนซ้อนนะครับก็สามารถจะมีที่จับนะครับ เพื่อความปลอดภัยในยามขับขี่นะครับแล้วก็นี่ครับชิวหน้าแต่ง โคมไฟหน้าเดิมสวยใสนะครับ บังโคลนหน้าเดิมๆนี่ครับยางหน้าหลังนะครับเบิกใหม่เลยนี่ครับเต็มๆเลยครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ โอ้โห มาครับจานเบรกด้านหน้านี่ครับเป็นแค่รอจริงๆนะฮะ หมื่นแปดพันกิโลแล้วนะครับเป็นแค่รอจริงๆกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยครับคาลิปเปอร์ด้านหน้าจาก Benelli นี่ครับ หม้อน้ำเดิมสวยนะครับนี่ครับคันนี้ ขนาดเครื่องยนต์หกร้อยซีซีสี่สูบนะฮะ นี่นะครับคอท่อเดิมสวยนะครับหน้าเครื่องแห้งๆไม่มีหยดเยิ้มเลย กันล้มด้านข้างแต่งนะครับ นี่ครับแผงเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับหัวน็อตเดิมนะครับไม่มีรอยขันเลยนะครับ พักเท้าขวาเดิมนะครับขาเหยียบเบรกหลังเดิมไม่มีคดไม่มีงอนะครับ คันนี้เป็นโช้คหลังเดิมอยู่นะครับ นี่ครับสวิงอาร์มเดิมสวยมากไม่มีรอยเลยครับคันนี้เห็นไหมครับ แล้วที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งทรง TERMIGNONI นะครับมาฟังเสียงกันเลย เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆโอ้โหเสียงแบบ ทั้งโหดทั้งหวานจริงๆนะฮะคันนี้ จานเบรกด้านหลังนะครับเต็มๆนะครับเห็นไหมครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรแท้สภาพเหมือนใหม่ นี่ครับยางหน้าหลังนะครับเบิกใหม่นะครับนี่ฮะเต็มๆเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะโอ้โหซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับท้ายสั้นแต่งนะครับ บั้นท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ ศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ นี่นะครับ โซ่สเตอร์เดิมๆนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมสวยนะครับ แกนเครื่องฝั่งซ้ายเดิมนะครับไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับนี่นะฮะ พักเท้าฝั่งซ้ายครับ นี่ครับไม่มีหักนะครับ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ฮะแห้งๆสวยๆเลยครับจานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายครับเต็มๆนะครับเป็นแค่รอยจริงๆ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับคาลิปเปอร์หน้าเดิม นะครับแกนโช้คเดิมครับ ไม่มีรอยรั่วซึมแน่ๆนะครับคันนี้ รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยสภาพนี้อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนรายละเอียดตัวรถนะครับราคาเงินดาวน์เงินผ่อน <coughs> อยู่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ <coughs> รบกวนครับแอดไลน์ครับ ไอ ดี ไลน์ แอท Thunderbike ครับแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยครับเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะครับ สุดท้ายนี้ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะฮะพี่ตีขอฝากทุกท่านครับเข้าไปกดติดตาม ฝากกด subscribe กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ